สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้น้องฟิวเอารถเข้าใหม่มาฝากนะครับ กับเจ้า HONDA CIVIC หนึ่งจุดแปด E นะครับ ปี สองพันยี่สิบ แบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยๆ แบบนี้เลย นี่ทุกคนดู รถเพิ่งเข้านะครับ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ ยังไม่ได้ทำสปาเลยนะครับ ตัวนี้เนาะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพรถสวยเกรด A แบบนี้เลยนะครับ ตัวรถเดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งเนาะ แต่ว่าตัวรถเพิ่งเข้ามาทุกคนนี่ก็บอกเลยว่าสภาพสวยสุดๆนะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตัวนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ตัวรถสภาพสวย HONDA Civic ขวัญใจวัยรุ่นเลยเนาะ ไฟโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมหล่อๆเลยนะครับ นี่ตัวรถบอกเลยว่าทรงสปอร์ตมากนะครับ ลูกค้าไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ ก็สามารถออกรถกับน้องกาฟิวได้นะครับ ออกได้ทุกจังหวัดนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ ตัวรถบอกเลยว่า สภาพสวย สภาพเกรด A นะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้างนะครับ รับประกันตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ มีผลตรวจโครงสร้างรถได้ดูเรียบร้อยนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่หรือว่าสนใจอยู่นะครับ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเอกสารเพิ่มเติมกับน้องกาฟิลได้นะครับ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ช่วยทุกเคสดันทุกเคสนะครับ บอกเลยว่าออกรถกับน้องกาฟิลออกง่ายมากๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อได้เลย ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ดอกเบี้ยก็โคตรถูก ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สอง บาทกว่าเท่านั้นนะครับ ผ่อนได้ถึงสี่ อ่า สี่ปีถึง เจ็ด ปีเลยนะครับ มีขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะครับ แล้วดอกเบี้ยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องดาวน์ให้สูงนะครับ ขอแค่ลูกค้ามีประวัติเครดิตก็จะได้ดอกเบี้ยพิเศษ ดอกเบี้ยถูกแล้วนะครับ ฟรีดาวน์ก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ นี่ให้ดูในส่วนของตัวรถนะครับ บอกเลยว่าสภาพรถสวยๆเลยนะครับ ตัวโคมไฟนะครับ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะทุกคนนี่ ไฟโปรเจคเตอร์กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนสภาพโคมไฟสวยๆ ไฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ สภาพสวยในส่วนของตัวรถนะครับ ตัวรถมาในส่วนของตัวรถสีเทานะครับ ไฟเลี้ยวทับทิมติดด้านข้างนะครับเขาเรียกไฟเลี้ยวเนาะไฟเลี้ยวที่แก้มนะทุกคน ไฟเลี้ยวก็ติดจะตัวแก้มนะครับ ยางนะครับ เปลี่ยนยางไม่ใหม่แล้วนะครับ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ตัวยางเป็นยางแม็กซีดนะครับ ทุกคนยางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับล้อแม็กก็จะเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับ นี่ยางปีปัจจุบันเลยนะ ทุกคนเราเปลี่ยนยางไม้ใหม่แล้วทั้งสี่เส้นนะครับ สภาพรถสวยๆ พร้อมใช้งานกันยาวๆเลยทีเดียวนะครับ ยางก็เป็นยางใหม่ยางแม็กซีดปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ นี่ มาในส่วนของด้านข้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวติดกระจกด้วยนะครับ มีทั้งแก้มมีทั้งกระจกนะครับ โอ้โหเท่มากๆนะครับ แล้วก็คาดคิ้วด้านบนนะครับ เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ คาดคิ้วด้านบนโดยโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ รถสภาพสีเดิมโรงงานนะครับ รับประกันบอกเลยว่ารถสวยมากๆนะครับ นี่ เปิดให้ดูนะครับในส่วนของตัวเพนเพจนะครับ เพนเพจเดิมโรงงาน หัวน็อตเดิมโรงงานนะครับ สวยๆนะครับ เม็ดอาร์คจุดแต้มสีเดิมโรงงานทุกจุดนะครับ แกะให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันนิดนึงนะครับ นี่เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คเดิม เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน เม็ดอาร์คสวยๆเลยทุกคนนี่ ล็อกกระจกอ่าก็เขาเรียกว่าล็อกประตูเนาะล็อกประตูซ้ายได้ด้วยนะครับอ่าคนข้างๆสามารถล็อกประตูได้ด้วยนะครับ จุดแต้มสีนะครับเม็ดอาร์ครูกลมเดิมโรงงานนะครับ ทุกจุดเลยเดิมโรงงาน สวยมากในส่วนของตัวรถนะครับ ด้านส่วนของเบาะหนัง เป็นเบาะหนังสีดำนะครับรอยตะเข็บไม่มีฉีกขาดไม่มียุกยุ่ยเลยนะครับนี่ ตัวนี้หุ้มหนังมานะทุกคนตัวนี้นะครับ ลูกค้าเก่าหุ้มเบาะหนังมานะครับ นี่คอนโซลก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะครับ นี่เปิดให้ดูเกะ นี่เกะหน้ารถนะครับ อุปกรณ์ คู่มือการใช้งานรถต่างๆ ก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวอุปกรณ์นะครับ คู่มือเนาะ ก็มีอุปกรณ์คู่มือมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ นี่ก็จะมีในส่วนของตัวกระจกนะครับ นี่ ตัวกระจกเขาเรียกว่ากระจกกระจกกระจกมองเนาะกระจก นี่ม่านบังแดดแล้วก็จะมีกระจกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่คนถ่ายก็หล่อมากนะครับ ในส่วนของตัวคนถ่ายเนาะคนถ่ายก็หล่อมากนะครับตัวนี้ ใครสนใจอยากออกรถกับน้องกาฟิวนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ก็จะได้เซลล์หล่อๆแบบนี้ไปดูแลนะครับ <laughs> หยอกๆนะครับ นี่ก็จะมีด้ามจับมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ ก็ให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ ให้ดูรอบๆคันนะครับ บอกเลยว่าตัวรถสวยมากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถตัวนี้นะครับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด E ปียี่สิบ นะทุกคน ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟิล์มเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับทุกคน นี่เผื่อใครไม่เชื่อเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เห็นไหมติดทิชชู่อยู่นะทุกคน ฟิล์มมันเปลี่ยนไหมเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับ นี่ก็จะมีในส่วนของปุ่มล็อกเด็กเรียบร้อย เม็ดอาร์ครูกลมเดิมโรงงานนะครับ นี่ เม็ดอาร์คเดิม เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน ตัวเบาะนะครับ ก็พรมติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตัวเบาะหุ้มเบาะมานะทุกคน ปกติมันเป็นเบาะผ้านะครับ หุ้มเบาะไม้แล้วเรียบร้อย แล้วก็จะมีในส่วนของที่พับแขนวางแขนนะครับ มาแล้วนี่ สวยๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ น้ำมัน เก้าห้า ยี่สิบ นะครับ อ่า เก้าหนึ่ง นะครับ ปกติก็จะใส่ เก้าห้า นะครับ ไฟท้ายด้านหลังเป็นไฟท้ายตัว C นะครับ เป็นไฟท้ายรูปตัว C แบบนี้เลยนี่ ไฟท้ายตัว C แบบนี้เลยนะครับ นี่โลโก้ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ตัวรถมีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ทุกคน ไฟท้ายตัว C สวยๆ ทรงสปอร์ตนะครับ นี่มีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อย ภายในของเขานะครับ ภายในกว้างนะ ภายในกว้างเลยทีเดียวนะครับ นี่ภายในกว้างขวางนะครับนี่แผ่นกันความร้อนนะครับจุดแต้มสีแม่นอาร์ครูกลมเดิมโรงงานนะครับ แม่นอาร์ครูกลมเดิมโรงงานนะครับหัวน็อตเดิม หัวน็อตเดิมโรงงานนะครับฟิล์มละลายฝ้าต่างๆก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ สวยๆเลยทุกคนสวยมากนะครับในส่วนของตัวรถนะครับนี่ คาดคิ้วนะครับด้วยโครเมียม คาดคิ้วด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ หัวน็อตเดิมโรงงานนะครับจุดแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบนะครับ แมนอาร์ค แมนอาร์คเดิมโรงงานนะ แมนอาร์คสวยๆเลย เบาะนะครับก็หุ้มเบาะมาทุกคนนะหุ้มเบาะมาเป็นเบาะหนังนะครับกระเป๋าจิงโจ้ซ้ายขวาก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับหุ้มเบาะหนังสีดำนะครับปกติมันจะเป็นเบาะผ้านะ ปกติจะเป็นเบาะผ้านะครับปุ่ม smart keyless ก็มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ปุ่ม smart keyless มีมาแล้วเรียบร้อยหัวน็อตเดิมจุดแต้มสีเดิม นะครับ นี่แม่นอาร์คเดิม แม่นอาร์คเดิมๆโรงงาน สวยเกรด A นะครับรถบอกเลยว่ารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับรับประกันโครงสร้างให้ดูภายในนะครับ สตาร์ทเลย อ่า ให้ดูด้านข้างก่อน ด้านข้างนะครับปรับกระจกแบบไฟฟ้านะครับทั้งสี่บานและตัวกระจกนะครับเป็นกระจกแบบออโต้ ออโต้ซ้ายขวานะครับปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน นะครับเจ็ดร้อยสี่สิบอ่าสี่สิบสี่สี่เนาะ เลขไมล์ก็ถือว่าน้อยเลยทีเดียวนะในส่วนของตัวเลขไมล์นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับก็หน้าจอก็เป็นหน้าจอ เขาเรียกว่าหน้าจอทัชอ่าเขาหน้าจอวิทยุนะทุกคนหน้าจอวิทยุแต่ว่าเชื่อมต่อกล้องมองหลังมาแล้วนี่ ตัวกล้องนะครับนี่ ชัดเจนนะครับกล้อง ชัดๆเลยนะครับนี่ตัวนี้ดึงเบรกมือขึ้นนะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับกดลงนะครับอ่าต่อเกียร์อ่าเกียร์ D D S S L ขึ้น L นะ L ขึ้นเขา S Sport เนาะก็ขับแรงๆนะครับนี่ก็ขยับไปหน้าอยู่นะทุกคนนี่ ขยับไปหน้าอยู่ขยับไปหน้าอยู่นะครับจอดให้ตรงนะครับนี่ จอดให้ตรงนิดนึง อ่าแล้วก็ดึงนะครับตัวเกียร์ P นะครับแล้วก็ดึงเบรกมือขึ้นอ่าโอเคเรียบร้อยนะครับนี่เหมือนเราดึงเบรกมือนะครับแค่ใช้เป็นปุ่มเบรกมือไฟฟ้าเนาะก็กดลงนะครับก็ดึงเบรกมือลงนะครับกดขึ้นก็ดึงเบรกมือขึ้นนะครับนี่ ก็จะมีปุ่มในส่วนของปุ่ม Eco นะปุ่มประหยัดน้ำมันด้วยนะครับนี่สวยๆนะครับแอร์นะครับแอร์เย็นนะครับเพลงเดี๋ยวฟังเพลง โอ้ยลำโพงดังเกินนะครับมาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะเปิดเบาๆหน่อยนะครับนี่พวงมาลัย multifunction รับสายวางสายแล้วก็จะมีในส่วนของอ่า ปุ่มตัวนี้ด้วยเนาะอ่า ปุ่มนี้เนาะสวยๆเลยนะครับ นี่ก็เวลาใช้ปุ่มนี้นะครับ นี่ก็จะขึ้นตรงนี้เนาะ นี่ เขียวๆเลยนะครับทุกคนตัวนี้ก็เวลารถออกนอกเลนอะไรพวกนี้เนาะก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็เป็นรถส่วนมากก็จะเป็น Honda แล้วก็ Toyota Toyota ก็ต้องเป็นเบนซ์เบนหลักๆเนาะตัวนี้เนาะนี่สวยๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถไฟนะครับ ติดปกติคนขับมีกระจกเรียบร้อย อ่าโอ้ยเซลล์หล่อ นี่ <laughs> นี่ก็เป็นผ้านะคนหุ้มหุ้มหนังมานะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับกุญแจรีโมทสองดอกนะครับอ่าดับรถกัน ไปสำหรับใครที่สนใจนะครับ เจ้า Honda Civic นะครับ หนึ่งจุดแปด E นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ติดต่อหาน้องฟิวได้เลย ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย